สวัสดีครับผมนายเฉลิมชัยอุนทุโล
สวัสดีครับผมนาย panomkorn ออนศรีครับ
ครับวันนี้เราก็จะมา นำเสนอผลการดำเนินงานของร้าน OP Shop นะครับ ครับความเป็นมาครับโดยร้าน OP Shop ครับก็ได้จัดตั้งเปิดร้านค้าครับภายใต้แพลตฟอร์ม Shopee ครับ ตั้งแต่วันที่ 11 มีนาคมปี 2567 ครับโดยมีสินค้าเริ่มแรกเพียงชนิดเดียวครับก็คือมีดทำครัวครับ โดยสาเหตุที่เลือกสินค้าชนิดนี้นะครับก็คือเป็นสินค้าที่ทุกบ้านทุกครัวเรือนต้องใช้นะครับ แล้วก็ต้องทำการซื้อใหม่อยู่เสมอครับ แล้วต่อมาก็ได้ทำการซื้อผ้าเช็ดรถมาขายเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากต้องการเพิ่มสินค้านะครับโดยสาเหตุที่เลือกผ้าเช็ดรถนั้นนะครับก็คือเป็นสินค้าที่เฉพาะเจาะจงในการเช็ดรถเท่านั้นนะครับแล้วก็ ประเทศไทยนะครับมีอากาศแปรปรวนฝนตกบ่อยนะครับจึงทำให้สินค้าชนิดนี้เหมาะแก่การนำมาขายนะครับในช่วงระยะเวลานะครับตั้งแต่เดือน มีนาคมนะครับถึงเดือนมิถุนายนนะครับ การ ตั้งชื่อร้าน OP Shop ครับก็คือได้แรงบันดาลใจนะครับ มาจากชื่อภาษาอังกฤษของเจ้าของร้านทั้งสองคนก็คือ โอ๊ตกับแพนนะครับโดย นำอักษรตัวหน้าสองตัวมาผสมกันนะครับแล้วก็คำว่า OP นะครับยังมีความหมายแฝงอยู่นั่นก็คือ Over Power นะครับซึ่งแปลจับใจความได้ว่าพลังเกินเหลือล้นนะครับผมซึ่งก็มีความหมายดีครับ ครับแนะนำสินค้านะครับอันแรกนะครับก็เป็นมีดไวกิ้งด้ามพลาสติกนะครับราคาต้นทุน66บาทราคาขาย79บาทครับ มีดทำครัวด้ามพลาสติกครับต้นทุน39บาทราคาขาย69บาทครับ มีดทำครัวด้ามสแตนเลสครับต้นทุน59บาทราคาขาย85บาทครับ มีดทำครัวด้ามไม้ครับราคาซื้อ89บาทราคาขาย99บาทครับ ผ้าเช็ดรถไมโครไฟเบอร์ 3D ครับนะครับราคาซื้อ6บาทราคาขาย25บาทครับ
แผนกำไรครับ โดยทางร้านได้จัดทำงบค่าใช้จ่ายต้นทุนทั้งหมดและจุดคุ้มทุนเพื่อที่จะได้ทราบว่า ต้องขายสินค้าเท่าไหร่ถึงจะ มีรายได้เท่ากับค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นตั้งเปอร์เซ็นต์กำไรครับ และทำการวางแผนระยะสั้นและแผนระยะยาว ในแต่ละเดือนทั้ง4เดือน และแบ่ง เป้าขายตามแต่ละเดือนตามความเหมาะสมครับ ต้นทุนทั้งหมดนะครับ ก็จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ มีทั้งหมด3สีครับ สีละ10ผืน ก็ทั้งหมดก็200เอ้ย180 บาทครับ แล้วก็มีมีดครับมีดไวกิ้งก็66 บาทครับมีดทำครัวด้ามพลาสติก39 บาทครับ มีดทำครัวสแตนเลส59 บาทครับ มีดทำครัวด้ามไม้ครับ59 บาทครับต้นทุนรวมทั้งหมดก็ จะเป็น611 บาทครับ ต้นทุนคงที่นะครับ ก็จะเป็นค่าแรงครับ ของทั้งสองคนเฉลี่ยแล้ววันละ 50 บาท ทั้งหมด 120 วันครับ สองคนรวมกันก็จะเท่ากับ 12,000 บาทครับ แล้วก็จะมีค่าลงทะเบียนคนละ 2,400 ครับ ยอดรวมก็จะเป็น 4,800 ครับ แล้วก็มีค่าอินเทอร์เน็ต 1,200 ครับ รวมต้นทุนคงที่ก็จะเท่ากับ 18,000 บาทครับ ต้นทุนผันแปรนะครับ ก็จะมีค่าบรรจุภัณฑ์ 5 บาทต่อกล่องครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมของบริษัท Shopee ครับที่หัก ต้นทุนผันแปรรวมก็จะเท่ากับ 28 บาทครับ ต้นทุนทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นต้นทุนสินค้าบวกต้นทุนคงที่บวกต้นทุนผันแปรครับ ก็จะเท่ากับ 18,664 บาทครับ การคำนวณต้นทุนนะครับ ก็จะมีดังนี้ครับ จะมีมีดไวกิ้งด้ามพลาสติกครับ ราคาขาย 79 บาทครับ ต้นทุนผันแปรต่อชิ้นนะครับ 66 บาท กำไรผันแปร 13 บาทครับ แล้วก็หักส่วนลดการค้า 5% ครับ ถ่วงน้ำหนักเฉลี่ยก็จะเท่ากับ 0.65 ครับ จำนวนการขายที่จุดคุ้มทุนก็จะอยู่ที่ 42 บาทครับ มีดทำครัวด้ามพลาสติกครับ ราคาขาย 69 บาท ต้นทุนผันแปร 39 บาท กำไรผันแปร 30 บาทครับ สัดส่วนการขายครับ 20% ถ่วงน้ำหนักเฉลี่ย 6 ครับ จำนวนขายที่จุดคุ้มทุนก็จะเท่ากับ 168 บาทครับ มีดทำครัวด้ามสแตนเลสครับ ราคาขายอยู่ที่ชิ้นละ 85 บาทครับ ต้นทุนผันแปร 59 บาทครับ กำไรผันแปร 26 บาทครับ สัดส่วนการขายอยู่ที่ 15% ครับ ถ่วงน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 3.9 ครับ จำนวนขายที่จุดคุ้มทุนอยู่ที่ 42 ครับ ก็ผ้าไมโครไฟเบอร์ 3D ครับ ราคาขายต่อชิ้นอยู่ที่ 25 บาทครับ ต้นทุนผันแปร 6 ครับ กำไรผันแปร 19 ครับ สัดส่วนการขาย 55% ครับ ถ่วงน้ำหนักเฉลี่ย 10.45 ครับ จำนวนขายที่จุดคุ้มทุนอยู่ที่ 461 ครับ
ต่อไปนะครับเป็นแผนการขายนะครับที่ว่า จะต้องบวกกำไรนะครับ ก็จะมีรายการแรกนะครับมีดไวกิ้งด้ามพลาสติกนะครับยอดทั้งหมดที่ต้องการเลยก็คือ50ชิ้นนะครับรายการที่2ครับมีดทำครัวด้ามพลาสติกครับ ต้องการทั้งหมด170ชิ้นนะครับรายการที่3มีดทำครัวด้ามสแตนเลสครับต้องการทั้งหมด130ชิ้นครับ รายการที่4มีดทำครัวไม้ครับด้ามไม้ครับต้องการทั้งหมด50ชิ้นครับและรายการที่5ครับผ้าไมโครไฟเบอร์ 3D ครับ ต้องการทั้งหมด500ชิ้นนะครับรวมทั้งหมด5รายการก็จะต้องเป็น900ชิ้นนะครับ โดยเดือนมีนาคมครับเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ครับโดยการ แบ่งนะครับก็คือ รายการแรกนะครับเราก็ แบ่งนะครับ5ชิ้นนะครับรายการที่2ก็30ชิ้นนะครับรายการที่3 20ชิ้นนะครับรายการที่4 5ชิ้นแล้วก็รายการที่5 100ชิ้นนะครับรวมทั้งหมดภายในเดือนมีนาคมเราก็ต้องการ160ชิ้นนะครับซึ่งผลลัพธ์ก็ไม่ได้ตามเป้านะครับ นี่ก็คือกราฟนะครับของทางร้านนะครับในเดือน มีนาคมนะครับซึ่งก็ ไม่ได้มียอดเข้าชมอะไรมากนะครับเนื่องจากเปิดร้านนะครับช้านะครับ ต่อไปครับเดือนเมษายนนะครับ เป้าหมายที่เราต้องการก็จะมีนะครับรายการแรกที่เราต้องการก็คือ15ชิ้นครับรายการที่2 47ชิ้นนะครับรายการที่3 37ชิ้นรายการที่4 15ชิ้นแล้วก็ รายการที่5นะครับ133ชิ้นนะครับซึ่งเดือนนี้ก็คือจะเป็นเดือนที่ว่าเป็นการทำโปรโมชั่นนะครับโดยการ ซื้อสินค้านะครับซื้อแลกสินค้ากับ เพื่อนๆนะครับทำให้มียอดขายนะครับกระเตื้องขึ้นมานะครับโดย ก็จะมีเพื่อนๆบางกลุ่มที่ว่าไม่ได้แลกสินค้าคืนกันนะครับก็คือนับเป็นว่าเป็นการซื้อขายสินค้าจริงๆนะครับซึ่งก็ได้ผลลัพธ์มานะครับก็ เท่ากับว่าขายไปได้นะครับ12ชิ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับในช่วงเดือน เมษายนนะครับก็จะมีออเดอร์แรกนะครับเข้ามา2ชิ้นนะครับออเดอร์ที่2มา4ชิ้นนะครับแล้วก็ออเดอร์ที่3 2ชิ้นนะครับเป็นรายการผ้าทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็มีมาอีกครับผม โดยเข้ามานะครับ1ออเดอร์แรก2ชิ้นนะครับแล้วก็ออเดอร์ที่2อีก2ชิ้นนะครับเป็นรายการผ้าทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ นี่ก็จะเป็นกราฟของเดือนเมษายนนะครับซึ่งกราฟก็จะมีการ พุ่งขึ้นมานะครับเนื่องจากการที่ว่าเรานั้นได้ทำโปรโมชั่นแลกขายซื้อสินค้ากับเพื่อนนะครับผม
เดือนพฤษภาครับ เป้าหมายในการขายของเราครับ รายการที่หนึ่งครับจำนวน15ชิ้น รายการที่สองจำนวน47ชิ้นครับ รายการที่สามจำนวน37ชิ้น รายการที่สี่จำนวน15ชิ้นครับ และรายการที่ห้าจำนวน130ชิ้นครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็ขาย มีดได้สองชิ้นครับ แล้วก็ได้ผ้าอีกสองชิ้นครับ นี่จะเป็นรายการที่ซื้อเข้ามานะครับ จะเป็นผ้าสองชิ้นครับ แล้วก็มีดทำครัวด้ามไม้สองชิ้นครับ อันนี้กราฟของเดือนพฤษภาครับ เดือนมิถุนาครับ เป้าหมายในการขายของเรานะครับ รายการแรกก็จะเป็น15ชิ้นครับ รายการที่สอง47ชิ้นครับ รายการที่สาม37ชิ้น รายการที่สี่15ชิ้น และรายการที่ห้า133ชิ้นครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือ ไม่เป็นไปตามเป้าหมายครับ
ครับผมกลุ่มเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ